ทำไมเราถึงชอบขาดทุนกับหุ้นโตเร็วนักนะสวัสดีครับผมวินหวังนะครับคุณกำลังฟัง Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมทำต่อจากคลิปที่แล้วก็คือคลิปเกี่ยวกับหุ้นโตช้านะฮะในนาทีนี้เนี่ยผมจะกล่าวถึงหุ้นเติบโตเร็วครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่ยอดนิยมนะครับเพราะว่าก็เป็นหุ้นที่นักลงทุนหลายๆคนน่ะแม้กระทั่งมือเก่ามือใหม่หรือเพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยมักจะมองหาเป็นอันดับแรกนะครับซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มมองหาหุ้นโตเร็วมากขึ้นนะครับพยายามพัฒนาพอร์ตตัวเองให้มีกำไรมากขึ้นนั่นก็เพราะว่าหุ้นโตเร็วนะครับจะเป็นหุ้นที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ผลตอบแทนเนี่ยเยอะมากๆครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่กำลังเติบโตคนกำลังเข้าไปใช้รายได้กำลังเพิ่มกำไรกำลังเพิ่มทุกอย่างเนี่ยมันดูหอมหวานไปหมดครับแล้วมันก็ตรงกับคอนเซปต์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปของการลงทุนก็คือต้องการกำไรต้องการการเติบโตใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยหุ้นโตเร็วเนี่ยมันจึงเป็นเป้าหมายแรกครับเพราะว่าอย่างแรกก็คือเรารู้ครับเรารู้ว่าตัวไหนเป็นหุ้นโตเร็วก็คือตัวที่มันกำลังโตเร็วนี่แหละฮะไม่ว่าจะเป็นรายได้ยอดขายหรือแม้กระทั่งราคาก็ตามทีนะครับผมก็สามารถดูได้คร่าวๆแล้วก็พอจะมองเห็นว่าไอ้นี่แหละกำลังโตนะน่าสนใจน่าจะลองเข้าไปซื้อซึ่งนอกจากนี้นะครับไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้นนะฮะนักลงทุนมีชื่อหลายๆท่านนะครับเขาก็สร้างตัวมาจากหุ้นโตเร็วนี่แหละแล้วก็หุ้นเติบโตเร็วนี่แหละเป็นหุ้นที่ปีเตอร์ลินนะครับชอบที่สุดเลยนะครับเขาก็บอกเลยว่าถ้าเกิดการลงทุนของเขาเนี่ยสร้างตัวมาจากอะไรแล้วก็ชอบแบบนี้ที่สุดเขาก็ชอบหุ้นประเภทนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยแน่นอนครับไม่เถียงเลยครับว่ามันเป็นการที่การลงทุนที่มันดีมากๆครับแต่มันจะดีมากๆโดยมีข้อแม้เดียวนะครับก็คือมันต้องสำเร็จครับ คือมันต้องทำกำไรให้เราได้จริงๆอ่ะมันถึงจะเป็นหุ้นที่ดีมากๆแล้วก็เป็นการลงทุนที่ดีมากๆทั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับคนส่วนใหญ่ ของเราเนี่ยชาวนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะขาดทุนครับในหุ้นโตเร็วกับหุ้นวัฏจักรครับ ซึ่งเคสของหุ้นโตเร็วเนี่ยก็เป็นเคสคลาสสิกครับที่หลายๆคนเนี่ยมักจะขาดทุนครับ เหตุเพราะว่าอะไรเหตุเพราะว่านอกจากว่าอันนี้ผมตัดในกรณีที่แบบเราเข้าใจหุ้นผิดนะถ้าเกิดเราไปซื้อหุ้นตัวเนี้ยแล้วเห็นว่ามันเป็นหุ้นตัวเร็วเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายน่ะมันกลับกลายเป็นหุ้นวัฏจักรเราเข้าใจผิดแล้วมันหุ้นมันเปลี่ยนชนิดอะพอวัฏจักรมันขาลงแล้วเราก็ขาดทุนเนี่ยอันเนี้ยกรณีเนี้ยไม่นับนะครับแล้วว่าในอีกกรณีนึงก็คือโดนหลอกครับเราคิดว่าหุ้นตัวเนี้ยมันกำลังจะโตเร็วงบมันกำลังดีแต่ปรากฏว่างบออกมาเนี่ยมันเป็นงบปลอมครับมันเป็นการตกแต่งบัญชีแล้วเราก็ขาดทุนหนักมากอันเนี้ยก็ไม่นับแม้ว่ามันจะเป็นหุ้นโตเร็วก็ตามทีนะครับผมนี่ก็เป็นอีกกรณีนึงที่ผมทำคลิปแยกก็ได้อีกคลิปนึงเลยล่ะเคสนี้นะครับถ้าสนใจก็เม้นบอกได้แต่ในกรณีนี้ครับถ้าหุ้นโตเร็วมันเป็นหุ้นโตเร็วจริงๆเนี่ยเราดูงบดีและทุกอย่างเป๊ะๆหมดถามว่าทำไมเราขาดทุนครับ กรณีหลักๆเลยครับกรณีแรกก็คือมันหยุดโตครับ เมื่อหุ้นโตเร็วหยุดโตนะครับ ตลาดเนี่ย ก็จะเสียหวังครับ เสียความคาดหวัง เหตุนี้ก็เพราะว่าธรรมชาติของหุ้นโตเร็วนะครับ มันไต่ระดับตามความคาดหวังครับ ราคาของหุ้นโตเร็วเนี่ยมันไต่ระดับตามความคาดหวังครับ เมื่อตลาดมองเห็นว่ามันเป็นหุ้นโตเร็วเนี่ยซึ่งตลาดก็คือนักลงทุนทุกคนนี่แหละอย่างพวกเราอย่างสถาบันอย่างต่างประเทศเนี่ย เห็นแล้วว่ามันเป็นหุ้นโตเร็วเนี่ยและตัดสินใจซื้อเนี่ย แสดงว่าทุกคนเนี่ยคิดแล้วว่าในอนาคตเนี่ยมันจะต้องใหญ่กว่านี้ มันจะต้องขายดีกว่านี้ งบออกมาแต่ละไตรมาสเนี่ยมันจะต้องเติบโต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  แต่ละคนเนี่ยก็ตั้งความหวังแตกต่างกันไปครับ แต่ถ้าหุ้นไหนที่คนเห็นมันว่ามันน่าจะโตเร็วมากๆ ถ้าเกิดเราเห็นว่ามันน่าจะโตเร็วมากๆ แล้วก็จะตั้งความหวังเอาไว้สูงครับ พอตั้งความหวังเอาไว้สูงทีเนี้ยมันก็จะเป็นความกดดันต่อตัวหุ้นครับว่าถ้าบริษัทเนี่ยเปิดงบออกมาเนี่ยถ้างบเนี่ยมันดีกว่าที่หวังอีก ราคามันก็จะยิ่งพุ่งไปอีก มันก็จะยิ่งโตเร็วไปอีก มันก็จะยิ่งแพงอีก คนก็จะยิ่งสนใจมันเข้าไปอีก อันเนี้ยเป็นเคสในอุดมคติที่ทุกคนอยากให้เป็น ถูกไหมครับ อย่างเช่นหุ้น AI ที่ผ่านมาหุ้นโตเร็วของไทยในช่วงก่อนๆหน้าเนี่ยก็อยู่ในเคสประมาณนี้ครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดมันเนี่ย ผลประกอบการออกมา ปรากฏว่ามันต่ำกว่าที่คาดหวังล่ะ มันไม่เท่ากับที่ทุกคนหวังเอาไว้ล่ะ อย่างเงี้ยแปลว่าตลาดผิดหวังครับ ผิดจากความคาดหวังทำให้เริ่มมีการเทขายครับ เพราะว่ามันจะเริ่มมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยมันยังโตต่อได้เพราะว่าในเมื่อมันเริ่มโตช้าแล้วเนี่ยมันไม่โตเร็วเหมือนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคนเนี่ยมันจะผิดหวังก็เริ่มเทขายครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ อย่างที่มักจะเทขายเป็นกลุ่มแรก ๆ นะครับ อาจจะเป็นนักเก็งกำไรเทรดเดอร์นักเทคนิคอะไรประมาณนี้ครับเมื่อเห็นกราฟเสียทรงอ่ะก็จะเริ่มเทขายออกมา หรือว่าคนที่ไม่มั่นใจมันอ่ะเพิ่งเข้ามาไม้หลังๆเนี่ยหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจบริษัทมันมากพอแต่ว่าซื้อตามกระแสเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีข้อสงสัยแล้วก็เริ่มเทขายครับแล้วค่อยลามลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงแบบคนที่มั่นใจกับมันมากๆอ่ะถ้าเกิดถึงจุดที่แบบมันเสียหายไปเยอะมันหยุดโตไปหลายๆไตรมาสแล้วเนี่ยบางทีมันก็ใจเสียเหมือนกันนะครับถ้าเกิดไม่รู้ปัจจัยพื้นฐานอย่างแท้จริงนะครับของหุ้นตัวนั้นๆนั่นก็คือเหตุผลครับที่ทำไมเนี่ยหุ้นโตเร็วเนี่ยมันชอบทำเราขาดทุนครับเพราะว่า เราเนี่ย มักจะไปตั้งความคาดหวังกับมันเยอะเกินไปครับแล้วก็ไม่ศึกษามันให้ดีเพราะว่าปัจจัยอะไรเนี่ยที่จะทำให้มันโตขึ้นบ้างแล้วพอถึงคราวที่มันหยุดโตเนี่ยมันก็สร้างความเสียหายให้กับพอร์ตเรานั่นเองนะครับจากหุ้นตัวนั้น ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นหุ้นตลาดไทยที่ผ่านมาเนี่ยคืออันเนี้ยผมขออ้างอิงนะครับจากคลาสของ Alpha Investor จากสมาคมนักลงทุนประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณโอกาสมาณที่นี้ด้วยนะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับกล่าวว่าหุ้นในประเทศไทยนะในช่วงหลังๆเนี่ยช่วง10ปีหลังเนี่ย มันก็ยังมีหุ้นที่โตเร็วมากๆอยู่นะแต่ว่า time frame ของการเติบโตเนี่ยมันลดลงครับทั้งนี้ก็เพราะว่าเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้เติบโตเหมือนเมื่อก่อนและหนึ่ง อัตราการเกิดของประชากรเนี่ยก็ลดลงและมีคนสูงอายุมากกว่าเด็กที่เกิดใหม่นะครับทำให้แรงงานของเราเนี่ยลดลงการบริโภคลดลงการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยากขึ้นนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เราถนัดเนี่ยมันไม่ใช่อุตสาหกรรมที่เน้นในด้านการผลิตนะครับมันไม่ค่อยมีเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการต้องใช้ฝีมือในการผลิตเทคโนโลยีเนี่ยซึ่งอุตสาหกรรมเนี่ยมันสร้างรายได้ให้เยอะมากๆเลยซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ถนัดเรื่องนี้ครับเราถนัดในเรื่อง healthcare การบริการการท่องเที่ยว service mind แบบเนี้ยมันถือเป็นจุดเด่นของเราครับวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็สร้างเงินนะครับทำให้ประเทศเติบโตต่อไปได้แต่ว่ามันไม่ใช่อุตสาหกรรมที่ได้กำไรเยอะๆสร้างเม็ดเงินให้เยอะๆอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าภาพรวมของธุรกิจไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย time frame อัตราการเติบโตเนี่ยมันลดลงครับมันไม่ได้จะโตทีเดียว20ปีโตทีเดียว10ปีแบบเนี้ยส่วนใหญ่นะครับมันจะอยู่แค่ 2-3 ปีเท่านั้นครับหมายความว่ามันโตได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นครับเกิดเหตุการณ์ชั่วคราวที่ทำให้หุ้นตัวนั้นหรือว่าบริษัทตัวนั้นๆโตเนี่ยเพียงแค่ 2-3 ปีแล้วมันก็จะกลับมาสู่ที่เดิมหรือมันอาจจะไม่โตแล้วครับด้วยเหตุนี้เนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวนะผมจึงมองเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอหุ้น JD หลายยอดมากครับหุ้น JD ที่เราเห็นนะว่าขึ้นไปสูงๆแล้วก็ลงมาสู่จุดเดิมทำให้เกิดการขาดทุนเกิดขึ้นสำหรับคนที่เข้าในช่วงสูงๆครับ มันเกิดจากเหตุนี้ก็คิดว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะมีส่วนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับทำให้หุ้นโตเร็วหลายๆตัวที่เรามองเนี่ยบางทีเนี่ยเรามองมันไม่ขาดจริงๆครับว่ามันจะหยุดโตตอนไหนประสบการณ์ที่ผ่านมาช่วงตลาดที่ผ่านมาอาจจะเจอหุ้นที่มันโตเร็วทีเป็น10 ปีเลยเนี่ยผมมาเจอช่วงเนี้ยที่สถานการณ์อุตสาหกรรมเปลี่ยนไปเนี่ยมันกลับโตได้แค่3ปีครับเอ้าและอีก7ปีหายไปไหนล่ะโตไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันก็ราคามันร่วงลงมาทำให้เราขาดทุนครับนั่นก็เป็นเพราะว่า เราเนี่ย เรียกได้ว่าอะไรอะเรา bullish เกินไปครับเราคาดหวังการเติบโตเนี่ยมากเกินไปจนกระทั่งลืมดูความเสี่ยงนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นกรณีศึกษาครับว่าหุ้นโตเร็วเนี่ยลงทุนได้นะครับไม่ผิดแต่คุณต้องปรับความเสี่ยงให้สมเหตุสมผลนะครับต้องเผื่อความเสี่ยงเอาไว้ด้วยแล้วก็ต้องซื้อในราคาที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ควรไล่ราคาครับคือไล่ได้นะแต่ต้องรู้ด้วยนะว่าปลายทางเนี่ยคุณอาจจะเจออะไรบ้างเพราะยิ่งราคาสูงเนี่ยพอตกลงมามันก็อาจจะยิ่งแรงนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่โตอย่างที่เราเห็นนะครับและทางที่ดีเนี่ยควรจะศึกษาพื้นฐานธุรกิจดูจริงๆว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้มันโตครับคือดูแค่ข้อมูลบริษัทที่เขานำเสนอเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอครับอาจจะต้องเปรียบเทียบกับบริษัทคู่แข่งดูเอกสารภาพรวมของอุตสาหกรรมที่มาจากทางการอะไรแบบเนี้ยติดตามข่าวที่เกี่ยวเนื่องหรือแม้กระทั่งต้องไป scuttlebutt ต้องไปลองใช้งานจริงในหุ้นโตเร็วประเภทต่างๆที่เราลงทุนอยู่เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นธุรกิจแล้วก็มองเห็นเทรนด์มากขึ้นว่ามันยังโตต่อหรือเปล่าหรือว่ามันจะโตไม่ไหวแล้วเราอาจจะได้ไหวตัวก่อนแล้วก็ตัดสินใจจำกัดสัดส่วนหรือว่าปรับเพิ่มก็ได้ถ้าเราเห็นว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับตรงนี้จะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะ ถัดจากนี้นะครับผมจะขอยกตัวอย่าง case study ครับช่วงที่ผ่านมาครับประมาณ 4-5 ปีที่แล้วมีหุ้นตัวหนึ่งครับที่โตเร็วมากแล้วก็ได้รับเป็นการกล่าวขวัญเนี่ยเยอะมากแม้กระทั่งในแวดวง VI ก็ตามทีครับคือเพื่อนผมที่เป็น VI นะหลายๆคนเนี่ยเขาก็สนใจหุ้นตัวนี้ครับหุ้นตัวนี้มีชื่อว่า Com7 นั่นเองฮะ ผมจะให้ดูกราฟแล้วกันนะนี่นะครับ Com7 เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตมากๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นในช่วงแรกนะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นร้านขาย iPhone ร้านขายอุปกรณ์ IT ครับก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเทรนด์ครับนอกจากคนเนี่ยเข้าสู่โลกดิจิตอลมากขึ้นแล้วนะครับมีเด็กเกิดใหม่นะครับแล้วก็มี Gen Z Gen Y เนี่ยที่ต้องเริ่มใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเนี่ยก็เป็นแรงหนุนในการเติบโตระดับหนึ่งนะครับแล้วก็การออก iPhone ใหม่ๆการทำ marketing ของ iPhone เนี่ยก็มีส่วนช่วยและที่สำคัญก็คือยุคโควิดครับพอเกิดยุคโควิดเนี่ยคนเนี่ยก็ต้องการการสื่อสารมากขึ้นต้องการอุปกรณ์การสื่อสารที่ช่วยในการทำงานมากขึ้นทำให้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันผลักดันครับให้ Com7 เติบโตอย่างที่เห็นนะครับแต่พอมาถึงจุดหนึ่งครับจุดสูงสุดตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่างบเริ่มออกมาว่าบริษัทมันไม่โตต่อแล้วครับมันโตต่ำกว่าคาดหวังครับคือมันยังโตนะต้องแบบ เน้นตรงนี้นะมันยังโตอยู่นะครับแต่โตน้อยกว่า นะครับทำให้ราคาเนี่ยนักลงทุนเริ่มผิดหวังครับแล้วก็เริ่มเทขายจนกระทั่งกราฟล่าสุดเนี่ยมันกลับมาเป็นอย่างนี้ฮะ เหตุตรงนี้นะครับอันนี้ผมอ้างอิงจากหลายๆโบรกเกอร์หลายๆนักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนรุ่นพี่หลายๆคนนะครับ เขาให้ความเห็นตรงกันว่าตลาดเนี่ยมองว่า Com7 เนี่ยมันไม่ใช่หุ้นโตเร็วแล้วครับมันกำลังจะกลายเป็นหุ้นแข็งแกร่งก็คือมันจะโตได้ไม่เท่าเดิมนะครับแต่ว่ามันยังมีธุรกิจที่แข็งแกร่งยังคงเป็นเจ้าตลาดในอุตสาหกรรมตัวเองแล้วก็ยังสามารถเติบโตต่อได้นะคือเคสนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่โตนะมันยังโตอยู่นะแต่มันโตไม่ได้เท่าเดิมครับซึ่งถ้าเทียบกับหุ้นอื่นในอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยมันอาจจะโตเร็วกว่าเยอะก็ได้นะแบบเห็นได้ชัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าความคาดหวังเดิมที่มันเคยโตว่องไวเนี่ยมันไม่เท่าเดิมแล้วครับทำให้ราคาเนี่ยลดลงครับแล้วก็เป็นที่น่าโศกเศร้าสำหรับคนที่ติดดอยในช่วงบริเวณข้างบนตรงนู้นนะครับผม อันเนี้ยก็เป็นเคสที่เห็นได้ชัดนะครับสำหรับหุ้นโตเร็วว่าถึงจุดหนึ่งพอมันหยุดโตเนี่ยตลาดก็จะทำโทษมันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราควรจะติดตามดูพื้นฐานดูอุตสาหกรรมต่างๆอย่างใกล้ชิดสมมติว่าถ้าเกิดคุณดู การใช้จ่ายต่างๆของผู้บริโภคเนี่ยหรือว่า scuttlebutt เนี่ยบางทีอาจจะมีเหตุบางอย่างก็ได้ครับว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยคนอาจจะเริ่มไปใช้เสี่ยวมี่ป่ะเสี่ยวมี่มาเริ่มแบบทำมือถือออกมาดูดีแล้วราคาย่อมเยาป่ะหรือว่าบางทีแบบสาวก iPhone ด้วยกันเองอาจจะเห็นว่าราคามันชักเริ่มจะแพงแล้วแล้วฟีเจอร์อะไรใหม่ๆก็เริ่มออกมาใหม่น้อยลงชักจะเริ่มเหมือนย้อมแมวขายไปทุกทีแล้วอันนี้ผมพูดแบบความเห็นทั่วไปที่ผมได้ยินมานะครับอันนี้แบบไม่ได้เป็นแบบข้อเท็จจริงนะนี่ผมบอกก่อนนะ แต่ว่าทรายสัญญาเหล่านี้มันจะพอให้เราแบบไหวตัวทันครับว่าควรจะสังเกตมันไหมว่ามันอาจจะหยุดโตและต่ำคาดแล้วก็ขาดทุนหรือเปล่าซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าการขาดทุนหุ้นโตเร็วเนี่ย มันจะเป็นการขาดทุนที่หนักหนาสาหัสครับดูอย่างกราฟเมื่อกี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเก็ตนะครับคือมันจะหายทีเดียววบ 30-40% เลยอะถ้าเป็นไปได้นะยิ่งตลาดคาดหวังกับมันมากๆนะครับ อันเนี้ยก็ฝากกันไว้และกันนะครับผมในเรื่องนี้นะฮะ โอเคนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเนื้อหาก็จะมีประมาณเท่านี้ครับว่าเพราะเหตุใดเราถึงชอบขาดทุนจากหุ้นโตเร็วนะครับนั่นก็เพราะว่าเราเนี่ยไปให้ความหวังมันมากเกินไปจนกระทั่งมันโตไม่เท่ากับเราที่หวังไว้ก็เลยทำโทษนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีทางแก้เนี่ยก็ต้องจำกัดสัดส่วนมันตามความเข้าใจที่ลงไปจริงๆนะครับแล้วก็ต้องคอยดูพื้นฐานคอยดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องจากทางแบบที่มันส่งผลกับราคาหุ้นทุกอย่างทุกทางและก็การดูจิตวิทยาเนี่ยก็พอช่วยได้นะครับว่าถ้าเกิดคนสนใจมันมากๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะ overprice ไปมากๆนะครับแล้วมันก็ยังก็เป็นไปได้นะว่าราคามันก็จะ over ยิ่งกว่า over ไปอีกก็เป็นไปได้แต่ต้องตระหนักรู้นะครับว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะที่ทุกคนรู้ว่ามัน over แล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ทุกคนหวังไว้แล้วเนี่ยเราจะเจ็บหนักนะครับยิ่งมัน over มากเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม หากเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถบอกได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีเทคนิคในการดูหุ้นโตเร็วเนี่ยก็บอกได้ว่าดูแค่นี้มันอาจจะไม่เพียงพอดูตรงเนี้ยน่าจะเป็น trick ง่ายกว่าน่าจะพอจัดการง่ายกว่าหรือว่าสายเทคนิคเข้าอาจจะบอกว่าเอ๊ะกราฟของหุ้นโตเร็วมันต้องดูอะไรยังไงจุดตัดตรงนั้นตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์ก็บอกได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีประสบการณ์นะครับทั้งกำไรทั้งขาดทุนจากหุ้นโตเร็วเนี่ยก็แชร์ก็ได้นะครับอาจจะบอกเพื่อนๆว่าเอ๊ะผมเคยซื้อหุ้นตัวนี้มาก่อนนะแต่ผมมาออกทันเพราะผมว่าเห็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็แชร์ประสบการณ์ได้นะครับทั้งตัวผมแล้วก็น้องๆนักลงทุนรวมถึงเพื่อนๆเนี่ยจะได้อ่านคอมเมนต์ด้านล่างนะครับจะได้รับประสบการณ์แล้วก็แชร์ความรู้ไปด้วยกันนะครับร่วมกันพัฒนาสังคมนักลงทุนของเรานะครับให้มีความรู้ที่เท่าถึงกันมากขึ้นและกันนะครับผมถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากไลค์แชร์ Subscribe อัลกอริทึมได้จะเหล็กคลิปดีๆแบบนี้กับสุดใจต่อไปนะครับและพบกันใหม่กับ Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ได้ไหมนะครับสวัสดีครับผม